สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ติดจอลอจุฬาช่วงบอกเล่าก้าวทันหมอ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปรับฟังสาระและความรู้จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องสุขภาพที่น่าสนใจ ตลอดจนวิทยาการทางการแพทย์ใหม่ๆที่พัฒนาขึ้นมา เพื่อประโยชน์ของทุกท่านค่ะ บอกเล่าก้าวทันหมอในวันนี้จะเป็นความรู้ด้านสุขภาพที่น่าสนใจในเรื่องใด และจะเป็นข้อสงสัยจากศิลปินหรือว่าดาราท่านไหน เราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับจ๊อบพงศกรนะฮะ คือผมได้ยินมาว่าตอนนี้เนี่ยมันมีนวัตกรรมใหม่เอาไว้สำหรับตรวจหาพวกติ่งเนื้อเพื่อตรวจหามะเร็งในลำไส้ใหญ่ใช่ไหมฮะคืออยากจะถามครับว่าไอ้นวัตกรรมใหม่อันนี้เนี่ยผลตรวจของมันเนี่ยแม่นยำแค่ไหนแล้วก็น่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนฮะ
ในวันนี้ค่ะ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสติมัยอนิวันจะมาเป็นผู้ให้คำตอบกับเรานะคะ เกี่ยวกับนวัตกรรมการตรวจหาติ่งเนื้อในลำไส้ และผลการตรวจวินิจฉัยว่ามีความแม่นยำมากแค่ไหนค่ะ
มะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยเป็นมะเร็งที่พบบ่อยเป็นอันดับ 1 ใน 3 ของประเทศไทยแล้วก็ของทั่วโลก อันนี้เป็นข้อมูลทางสถิติที่พบมาหลายๆ ปีแล้วค่ะ 5-6 ปีที่ผ่านมาก็ยังอยู่ในอันดับต้นๆของประเทศค่ะ ทฤษฎีการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยเราเริ่มต้นเราเปรียบผนังลำไส้เราเหมือนผิวหนังแล้วกันนะคะ ผิวหนังเราทุกวันเนี่ยมีการลอกหลุดตลอดเวลาแล้วก็มีการสร้างขึ้นชดเชย กระบวนการสร้างขึ้นชดเชยเนี่ยถ้ามันเป็นปกติมันก็จะเรียบๆเหมือนเดิมแต่พอเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยกระบวนการสร้างขึ้นชดเชยเนี่ยมันเพี้ยนไปมันเลยกลายเป็นติ่งเนื้อก่อน ติ่งเนื้อเนี่ยถ้าเพี้ยนเยอะๆขึ้นมันก็จะกลายเป็นก้อนเนื้อหรือเราเรียกกันว่าก้อนมะเร็งในที่สุดค่ะ จากติ่งเนื้อเนี่ยมันจะกลายไปสู่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยมันมีระยะเวลาเหมือนกันนะคะ จากประมาณสักแล้วแต่ชนิดนะถ้าขนาดประมาณสัก1เซนเนี่ยมันก็จะมีโอกาสกลายเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยประมาณสัก10 ปี บางตัวเนี่ยหน้าตามันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้ว มันก็จะมีโอกาสที่จะกลายเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ภายในช่วง 3 ปี ถามว่าอาการจะมีอะไรไหมอยากให้ลองนึกถึงลำไส้ใหญ่เราเหมือนท่อน้ำอะค่ะ กว่าจะรู้ว่ามันมีอาการท่อน้ำตันแล้วเนี่ยมันต้องเป็นก้อนใหญ่ๆพอสมควรแล้ว กระบวนการอุดตันมันต้องเกิน 50% ของท่อน้ำแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมองแค่ติ่งเนื้ออย่างเดียวต้องตอบว่ามันไม่มีอาการ แต่ถ้าจะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่แล้วเนี่ยถึงจะแสดงอาการและอาการของการเกิดท้องผูกอาการของการเกิดมีถ่ายมีเลือดปนหรือว่าอาการของการปวดท้องถ้านั้นก็กลับมาที่ว่าติ่งเนื้อมีอาการไหมไม่มีอาการแล้วก็ติ่งเนื้อจะเจอตอนไหนเราบอกว่าระยะเนี่ยกว่าจะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่จากติ่งเนื้อเนี่ยเราให้ค่าเฉลี่ยประมาณ10 ปีณปัจจุบันคนไข้เราในประเทศไทยเนี่ยอายุที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ60เพราะฉะนั้นก็จะมองกันว่าย้อนมา10 ปีคืออายุประมาณ50 ปีเป็นอายุที่เริ่มจะมีติ่งเนื้อแล้ว แล้วก็ค่าเฉลี่ยจะเจอประมาณเท่าไหร่ ประมาณ 20-30% ของคนที่มีอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไป ที่มาส่องกล้องเราจะพบว่าเนี่ยเริ่มมีติ่งเนื้อแล้วค่ะ การตรวจหาติ่งเนื้อเนี่ยง่ายๆเลยคือเราต้องเข้าไปดูในลำไส้ใหญ่นะคะ ตรวจโดยการส่องกล้องในลำไส้ใหญ่ ถามว่าดูน่ากลัวไหมจริงๆไม่น่ากลัวเพราะว่าตอนขั้นตอนการทำเนี่ยคนไข้จะได้รับยานอนหลับ ใช้เวลาตรวจประมาณสักไม่เกินครึ่งชั่วโมง แล้วการตรวจนี่คือกล้องก็จะเป็นลักษณะเป็น fiber optic ไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรในระหว่างนั้นนะคะ การตรวจเนี่ยพอเสร็จแล้วเนี่ยแพทย์ก็จะมีถ่ายภาพมาให้ผู้ป่วยได้เห็นนะคะ นโยบายของโรงพยาบาลจุฬาเรานะคะ เรามุ่งที่จะพัฒนาการดูแลรักษาคนไข้ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น มีความปลอดภัยเพิ่มขึ้น โดยการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ ทางด้านการส่องกล้องเราก็มีเช่นเดียวกัน เรามีระบบเราเรียกว่าปัญญาประดิษฐ์หรือ AI กระบวนการการส่องกล้องนี่ยังเป็นเหมือนเดิม แต่เราใช้คอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์นี้มาช่วยให้คุณหมอระหว่างที่ดูเนี่ยจะช่วยในการ detect หรือว่าการตรวจหาติ่งเนื้อได้แม่นยำรวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดความผิดพลาด และที่สำคัญ AI เนี่ยสามารถช่วยคุณหมอในการแยกได้ว่าติ่งเนื้อระดับนี้มีแนวโน้มจะเป็นชนิดที่ดีหรือไม่ดี และต้องทำการรักษาโดยการตัดติ่งเนื้อตอนนั้นได้อย่างรวดเร็วค่ะ การนำ AI มาใช้ในกระบวนการส่องกล้องของโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยเราหวังว่าเป็นผู้ช่วยของแพทย์นะคะ ให้วินิจฉัยได้รวดเร็วขึ้น วินิจฉัยได้แม่นยำขึ้นที่สำคัญก็คือเราอยากให้คนไข้ของเราได้รับการตรวจส่องกล้องเนี่ยให้มีประสิทธิภาพจริง สามารถป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ในอนาคตได้ กระบวนการการส่องกล้องก็ไม่ได้ยุ่งยากเพิ่มขึ้นเลย ขั้นตอนเหมือนกันเรามีคอมพิวเตอร์มาช่วย back up ช่วยทำให้เรามั่นใจขึ้นว่าผลการตรวจของเรานี้จะถูกต้องและแม่นยำค่ะ จากที่ได้กล่าวไปแล้วว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยเราเริ่มจากติ่งเนื้อ แล้วก็เรามีกระบวนการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่เพื่อตรวจหาติ่งเนื้อและทำการตัดติ่งเนื้อในเวลาเดียวกัน ป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ในอนาคต อยากจะแนะนำว่าบุคคลที่มีความเสี่ยงเมื่อไหร่อายุไหนเท่าไหร่นะคะถึงจะเริ่มควรจะได้รับการตรวจตั้งแต่อายุ 50 ปีขึ้นไปจนถึง 75 ปี แล้วยิ่งถ้าคนในบ้านท่านมีคนมีเป็น โรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ หรือว่าตัวท่านเองเนี่ยสูบบุหรี่แล้วก็มีเรื่องของอ้วน อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นมากกว่าคนทั่วไปค่ะ ควรได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ เรามีบริการคลินิกคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ ทุกวันพุธเวลาบ่ายโมงถึง4โมงเย็น อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ชั้น 10 โซน A โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ
ระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่นำมาใช้ในกระบวนการส่องกล้องเพื่อตรวจหาติ่งเนื้อในลำไส้นั้น ถือเป็นตัวช่วยที่ดีอย่างมากของแพทย์ในการตรวจวินิจฉัยผู้ป่วยค่ะ เพราะผลการตรวจที่ได้จะมีความแม่นยำรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมาก นอกจากนี้ค่ะยังช่วยสามารถแยกเอาติ่งเนื้อที่ดีและติ่งเนื้อที่ไม่ดีได้อีกด้วย ซึ่งจะช่วยในการรักษาได้อย่างรวดเร็วค่ะ และคราวหน้าจะเป็นนวัตกรรมหรือเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับอะไร ติดตามได้ในบอกเล่าก้าวทันหมอ แล้วคุณหมอจะมาบอกเล่าให้เราก้าวทันด้านสุขภาพสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ